นี้ก็จะมา โอ้ วันนี้เราจะมาวาดหน้ารุรัชดา เกินแก้วกัน มาดูกันว่าผมจะวาดได้ดีไหม ใส่หนวดเลย ใส่หนวดเลย ตลก ตลกไหม โอ้ เดี๋ยวลบตรงนี้ให้เห็นหน้าตาที่อัปรีย์ของมันก่อน เอ้ย ลบหนวดทำไม อ่ะ อัปรีย์มาก โอ้ เดี๋ยว ดี เดี๋ยว เอ้ย ย้อมสีให้หน่อย ย้อมเลย <laughs> ตอนนี้รุรัชดาเกินแก้วกลายเป็นรุรัชดาเบ็ตตี้ไปแล้ว <laughs> กลายเป็นรุรัชดาเบ็ตตี้ไปแล้ว ตลกอะ ใครเห็นตลกไหม โอ้ เกิดไอเดียขึ้นมาแล้ว อ้าว จบ